พี่สิครับพอเรามาเชียงใหม่เนี่ยอีกสถานที่หนึ่งที่เราจะต้องมาก็คือว่า Light Life ของคุณภูมิพัฒน์
ใช่ครับผมเขาเป็นด้วยว่าเป็นผู้บริหารของ
อ่า
QTC
ใช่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 
นะเรียกว่าแหมเป็นอะไรที่แบบว่าแลนด์มาร์คที่น่าสนใจนะถือว่าเป็นอะไรที่แบบโอ้โหอลังการงานสร้างมาก
ครับ ใช่
นะธรรมชาติจริงๆนะเรามาชมร้านกาแฟก่อน
อืม ใช่ใช่ไปดูกันก่อนมันมีอะไรบ้าง สิพอเราเข้ามาข้างในในร้านกาแฟโหอลังการมากเลยอบอุ่นมากเลย
ใช่ครับผมแต่ที่นี่เราต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะที่ว่าเอื้อเฟื้อนั่นคือตัวของ PTG Energy ครับผม
แล้วก็ตัวสบายเทคโนโลยีครับขอบพระคุณครับ
ส่วนครับผม นะเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กับคุณภูริพัฒน์ QTC พร้อมๆกันครับผม
โดยเฉพาะในเรื่องของหม้อแปลงไฟฟ้านี่โอ้โห กำลังมาเลยแล้วก็เรื่องของ EV ด้วย
ใช่ครับผมนะเดี๋ยวเรามาคุยกันแบบว่าพร้อมๆกันครับผม
นะ
ต้องบอกเลยว่าวันนี้เป็น EP พิเศษจริงๆเรามาทำรายการที่เชียงใหม่นะฮะต้องบอกเลยว่านะเป็นรีสอร์ทนะหรือว่าที่ว่าเชียงใหม่ไรซ์นะตรงแบบของคุณพูลพิพัฒน์นะถือว่าเป็นผู้บริหารของ
อืม
QTC ซึ่งตอนนี้อยู่กับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสวัสดีครับคุณพูลพิพัฒน์ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แหมต้องบอกว่าบรรยากาศที่นี่ดีมากๆและที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือจังหวัดเชียงใหม่มันคือที่ไหนครับพี่ภูมิพัฒน์ครับตอนนี้ที่เราอยู่
จริงๆถ้าพูดไปก็คืออยู่ในเมืองไงนะครับ
อือฮึ
มันเป็นตะเข็บระหว่างรอยต่อระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภอสันกำแพง
ครับ
แล้วก็รอยต่อระหว่างสันทรายกับสันกำแพง
อือฮึ
ก็อยู่ในตัวเมืองนะครับแต่ สถานที่ก็คืออยู่หลังมหาวิทยาลัยพายัพ
ครับ
ครับผมไม่ไกลจากตัวเมืองห่างจากสนามบินประมาณ15นาทีครับ
อืม อ๋อ15 นาทีนั่นเองโอ้โหแปลว่า
ครับผม
ไกลมาก
ใกล้มากๆเลยนะแต่ว่าเดินทางนี่แบบมาถึงแบบใช้เวลาไม่นาน
ครับ ครับผม
ต้องถามก่อนคอนเซปต์ Life Life มันเป็นยังไงครับที่นี่โอ้โหบรรยากาศดีมากๆเลย
ครับเดิมทีเนี่ยนะครับมันเป็นทุ่งนาทั้งหมดนะครับแล้วผมก็ใช้พื้นที่นี้มาตั้งแต่ปี 2529
ครับ
นะครับก็มีตอนนั้นก็มีเนื้อที่ซื้อไว้คือประมาณ10ไร่แล้วก็ขยายมาเรื่อยๆจนปัจจุบันนะครับตอนนั้นก็ปลูกข้าว
อืม
ประมาณก็10กว่าไร่20ไร่30ไร่จนกระทั่งถึงตอนนี้มันเยอะมากก็เลยเราก็มองว่าเอ๊ะจะปลูกข้าวแล้วเราทำอะไรดี
อืม
อืม
ก็เกิด ความคิดว่าอยากจะ เปิดร้านกาแฟให้อยู่กลางทุ่งนาให้คนมาชมที่นาที่ มีอยู่บนกลางทุ่งนาแบบธรรมชาติ
อืม
ครับผม
ก็ได้เปิดร้านกาแฟขึ้นมาเมื่อ7ปีที่แล้วชื่อเชียงให้ม่ไลฟ์ไลฟ์นะฮะ
โอ อืม
พอทำที่นาเอ๊ะชักมองแล้วเรามีที่นาที่น่าจะเป็นศูนย์กลางทำให้ ให้ชาวนาเนี่ยมาเรียนรู้ในการปลูกข้าวด้วยคนคนเดียว
อืม
ครับผม
นะครับแต่ใช้เครื่องจักรทั้งหมดแล้วเราก็ใช้เครื่องจักรเอาเข้าไปสีมีโรงสีของเราเอง
อืม ครับ
อืม
นะครับที่จะสีแล้วก็แพ็คเองขายเองที่นี่เลยแล้วเมื่อทำไปแล้วก็เกิดได้วิวมันก็ดีอะไรก็ดีได้รับการตอบรับอย่างดีก็เลยมีแนวคิดว่าเราทำโรงแรมดีไหม
อืม อืม
โอ
ไม่ใช่เป็นรี้สอร์ท ครับก็รีสอร์ทพอรีสอร์ทปุ๊บเราโอ้โหคู่แข่งมันค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
ครับผม
เราก็มองว่าจะทำยังไงให้มาที่นี่แล้วมันมีความสุขมันไม่ไกลจากตัวเมือง
อืม
เราก็มองว่าโอเคเราจะจับตลาดของรีสอร์ทก็คือเป็นแบบพรีเมียมเลย
อืม อืม
อืม
นะครับก็เพราะฉะนั้นรีสอร์ทของเราก็เปิดออกมาตอนนี้เป็นรีสอร์ทแบบพรีเมียมมีทั้งหมด20หลัง
อ๋อ20
นะครับแต่เป็นพูลวิลล่าทั้งหมดเลย
อืม
นะครับก็ถือว่าโอเคเราตั้งเป้าว่าเราจะเป็น5ดาวนะ
อืม
benchmark อยู่ที่ standard อยู่ที่5ดาว
อืม
ครับผม
นะครับก็โอเคก็ทำมาก็เริ่มเปิดกิจการมาได้ตั้งแต่วันที่1พฤศจิกา
อืม
เมื่อปีที่แล้วนะครับก็ถือว่า
ครับ
เกิดขึ้นมาในช่วงที่วิกฤตอีก
อืม
ครับผม
นะครับก็เจอโควิดมาก็แต่ก็เราก็ยังพอที่จะประคองตัวได้เพราะเรามี ห้องน้อย
ครับ
นะครับ20ห้องเราเปิดได้นะครับเราใช้คนบริหารจัดการก็น้อย
อืม
อืม
นะครับก็28คนแค่นั้นเองนะครับทั้งคนทำนาคนสวนอะไรทั้งหมดนะครับ ก็เน้นในเรื่องของการให้บริการแล้วก็เน้นการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเสริมนะครับ
อืม
ครับผม
ครับ
อ๋อนี่ถือเป็นไลฟ์สไตล์แหมแบบว่าไลฟ์สไตล์ส่วนตัวของคุณภูมิพัฒน์ด้วยนะที่แบบว่าชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้
ครับเพราะว่าเราได้อยู่กับธรรมชาติเรามาเห็นนะครับทุกคนมาเห็นโอ้มันจะเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะนี่มันได้ relax
อืม
นะครับอากาศบริสุทธิ์มากนะครับที่นี่เพราะว่าไม่ว่าร้อนไม่ว่าหนาวมันอยู่กลางทุ่งอ่ะคงมันมีลมพัดอยู่ตลอดเวลา
อืม อืมครับผม
นะครับโดยเฉพาะถ้าเห็นในช่วงที่ตรง clubhouse ของเราเนี่ยฮะตรง reception นะฮะก็จะมองเห็นดอยสุเทพอย่างชัดเจนเลยเห็นเครื่องบินขึ้นเครื่องบินลงสนามบินอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นก็
ครับผม อืม
มองแล้วก็มันมีความสุขนะฮะเลยอากาศมันดีมาก
ครับ
นะครับโดยเฉพาะวันนี้หน้าร้อนนะครับ
อืม อือฮึ
แต่อากาศยังเย็นอยู่เลย
ใช่ครับโอ้โหเรามาวันนี้ต้องบอกเลยว่าฝนตกนะแล้วแบบอุณหภูมิเนี่ยบอกว่าลดลงแบบว่ากลายเป็นหนาวไปเลยนะ
ใช่ใช่ดู
คุณเนนะครับ
ยังมีคนแต่งตัวพร้อมเลยมาสำหรับวันนี้
นะฮะนี่คือไลฟ์สไตล์ส่วนตัวของคุณภูมิพัฒน์นะครับเรามาคุยถึงธุรกิจของ
<laughs> ครับ
QTC กันดีกว่า
อ่า
จุดกำเนิด QTC คือหม้อแปลงไฟฟ้าเครื่องทำกำเนิดไฟฟ้าได้แหละพูดง่าย
อืม ครับ
นั่นคือจุดกำเนิดเส้นเลือดใหญ่ณวันนี้ QTC เชนจากอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับคุณภูมิพัฒน์ครับ
ครับก็จริงๆเรามองเห็นผมต้องเล่าก่อนว่าโอเคผมอยู่ในธุรกิจตรงนี้มาไม่ต่ำกว่า40ปี
อืม
นะครับตั้งแต่จบมหาลัยก็ปี 2518 ก็ปีนี้มันเท่าไหร่ละ
อื
นะฮะก็ค่อนข้างจะนานเราก็เห็นว่าเราจะเติบโตจากนี้ไปเนี่ยมันโอกาส มันก้าวกระโดดมันคงยากละ
ครับ
ครับผม
นะแต่จะทำไงให้องค์กรอยู่ได้อย่างยั่งยืนไม่มันจะต้องหาทางทำไงทั้งเพิ่มยอดขายก็ยาก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอีกทางหนึ่งก็คือจะทำยังไงเพื่อลดต้นทุน
อืม
อืม
นะลดต้นทุน
ครับผม
ใช่
ไม่ใช่ลดคุณภาพ
ครับ
แต่จะต้องลดในเรื่องกระบวนการ
อืม
การจัดการนะลดต้นทุนในกระบวนการจัดการเมื่อทำแล้วเนี่ยเราก็ถึงจุดหนึ่งเราก็มองมันต้องมีหาอะไรที่มันเสริม
ครับ
ธุรกิจเราก็โอเคมีโรงไฟฟ้า
อืม
นะครับของเราก็คือ 8.6 เมกะวัตต์เป็นโซลาร์เซลล์
ครับ
ครับผม
พอทำได้ระยะหนึ่ง ปรากฏว่าหมด order เราก็เกิดปัญหาอีก
อ๋อ
<laughs> มันจะเริ่มขาดทุนอีกละ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นก็ต้องประคองแล้วเราจะอยู่ได้ไงแล้วมีเจอโควิดอีก
ครับ
อืม
เราก็มองว่าเราน่าจะ มาดูว่าจุดแข็งเราอยู่ตรงไหน
อืม
ครับผม
เราก็ เรามีความสามารถในด้านการตลาดเรามี connection เรามีอะไรอยู่ดีๆหลายอัน
ครับ
งั้นนะสิ่งหนึ่งที่เราเกิดขึ้นได้เร็วที่สุดก็คือการเป็น trading
อืม
อืม
นะฮะเป็น trading ซึ่งก็ลูกค้าอยู่ในมือก็อยู่ในกลุ่มสายพลังงานทั้งหมด
ครับ
นะเพราะนั้นเราทำสวิตช์ให้เราขายตั้งแต่หม้อแปลงแล้วเนี่ยเราตอนนี้เราเป็นขายแผง
ขายแผงโซล่า
โซล่าด้วยนะก็เป็น trading ขายแผงโซล่าขายอินเวอร์เตอร์
อืม
นะครับแล้วก็ยังจะทำเป็น ล่าสุดก็คือทำ EV Charger
อืม
ครับซึ่งรถไฟฟ้าซึ่งอยู่ในกลุ่มพลังงานทั้งหมดก็หมายความว่าถ้า
ครับผม
คุณอยากจะสร้างสถานี charger หนึ่งอันนะบางทีอาจจะต้องใช้หม้อแปลง
อืม
ครับผม
นะครับแล้วก็อาจจะต้องใช้ แผงโซล่าเพื่อผสมผสานกันเพราะค่าไฟมันเริ่มแพงขึ้นแล้วนะ
อืม
ครับผม
ครับไม่ใช่4ตอนนี้4บาทนะครับต่อไปอาจจะไม่ใช่4บาท
อืม
อืม
ยิ่งวิกฤตตอนนี้ขึ้นไปถึงอาจจะน้ำมันขึ้นไปถึง40บาทแล้วนะครับ
ครับ
ครับผม
ก็อาจจะขึ้นไปอีกนะครับไม่ใช่4บาทละอาจจะขึ้นไปถึง5บาท6บาทผมคิดว่าน่าจะถึงตรงนั้นนะครับ
อืม อืม
อืม
พอเรามีแผงมีอินเวอร์เตอร์นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็โอเคคนจะสร้างสถานี station charge อันหนึ่งมันอาจจะต้องใช้ ทุกอย่างหมดเลย
ครับ
นะครับแม้ทั้ง plug-in ที่ charger เป็นอะไรหมดนั่นอยู่ในกลุ่มเดียวกันหมดมันอาจจะเป็นเรื่องของพลังงานทั้งหมด
อืม อืม
ครับผม
เราก็เปิดมาขายเราเป็นตัวแทนขายแผงของหลงจี้ ซึ่ง tier หนึ่งแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของโลกใน
อืม
อืม
ปัจจุบัน
ครับ
ครับผม
นะครับอันที่สองก็เราก็ขายแผงให้กับทีน่าด้วย
อืม
ก็อยู่ใน tier one เหมือนกัน
ครับผม
นะครับก็เป็นตัวแทนของอินเวอร์เตอร์ของ หัวเว่ย และของ
อืม
ซันโกรด้วยนะ
ครับผม
อืม
แล้วก็ฮิตาชิด้วยนะใครชอบญี่ปุ่นก็เอาฮิตาชิไปนะครับ
อืม
<laughs>
เพราะฉะนั้นในส่วนของ ธุรกิจทางด้าน trading ที่ทำให้เราผ่านวิกฤต
อืม ครับ
โควิดไปจาก2ปีที่ผ่านมาทำให้ยอดขายเราขึ้นมาเยอะมากเลย
อืม
ครับผม
อืม
นะครับก็ทำให้เราพยุงเดินมาอย่างแบบ ผ่านไปแบบสบายนะฮะครับต้องบอกนั่น
อืม ครับผม
ครับ
อ่ะผมมาปีเสือเอง QTC เนี่ยเรียกว่าเราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในจากจุดเริ่มต้นนะจนถึงว่ามาเป็นเรื่องของสถานีชาร์จ EV ปลั๊ก EV ตรงจุดนี้
ครับ
ปีเสือเองเนี่ย QTC จะคำรามอย่างไรครับคุณภูริพัฒน์ครับ
ขอกลยุทธ์เฉียบคมหน่อย
อ่าครับผม
ครับตอนนี้เราคงจะต้องเดินเพราะว่าธุรกิจ เรื่องของ รถยนต์
ครับ
เพราะตอนนี้บูมมากนะครับเพราะว่าทุกคนมาเห็นภาพแล้วว่าน้ำมันมันขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย
ครับผม
<laughs> ไม่ขึ้นเหมือนหุ้นนะ
อ่าครับผม
ครับขึ้นตอนนี้มันแพงมากเพราะฉะนั้นคนก็เริ่มมาเห็นแล้วว่ารถยนต์ต่อไปนี้คงต้องใช้เป็นไฟฟ้า
ครับ
อืม
พอคุณต้องการ ไฟฟ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเพราะฉะนั้น การใช้พลังงานจากไฟฟ้าเนี่ยมาจากอะไร แล้วก็คือมาจาก หนึ่งโซล่าบ้าง
อืม
จากแก๊สบ้าง
อืม
จากอันอื่นนี่ก็ทำได้ยากละใช่ไหมฮะถ่านหินก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เพราะฉะนั้น
ครับ
ครับผม
มันก็คงเหลือไม่กี่อันทางเลือกเพราะฉะนั้นการที่จะทำให้เกิดพลังงานที่เร็วที่สุดนั่นคือโซล่า
อืม
เพราะนั้นเราก็มาถูกทางแล้วว่าโอเคเรามีขายโซล่าเราคิดว่าตรงนี้ได้
อืม
นะครับทีนี้ เราล่าสุดก็คือพอเรามีธุรกิจตรงที่ต้นน้ำแล้วปลายน้ำเนี่ยตัวที่จะต้องใช้ในการชาร์จเราก็ได้เข้าไปร่วมไปเป็น distributor
ครับ
partner กับ EGAT
อ๋อ
โอ
เขาเป็นตัว
้
charger จะเห็นว่าเมื่ออีกสองอาทิตย์3อาทิตย์ที่ผ่านมา
ครับ
เราได้เซ็นสัญญาเป็นตัวแทน
อืม
ร่วมกับ EGAT
ครับผม
นะครับเอา Wallbox
ครับ
ยี่ห้อของสเปนเข้ามาขายคือ ขายตัว charger ตัวเล็กเนี่ยเอาไปติดตามบ้าน
โอ
อืมอ๋อ้อ๋อ
มาเจาะ retail นะพูดง่าย
กับเจาะ retail ทั้งหมดเพราะเรามี network ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ
ๆอืมครับผม
ก็ใครอยากจะซื้อไปติดตามบ้านขนาด ต่ำสุดก็คือ 7.5 เมกะวัตต์
อืม
อืม
กิโลวัตต์โทษที 7.5 กิโลวัตต์ก็
กิโลวัตต์ใช่ไหมฮะ
อ๋อ
สามารถเอาไปใช้ได้
ครับ
นะแล้วก็ใครจะซื้อรถในนี้ก็เอาไปใช้ได้ที่บ้าน
อืม
อืม
แต่ถ้าจะเอามาใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งเราก็มีโครงการที่เราร่วมกับ partner เรา
อืม
นะครับก็คือทาง UAC
ครับ
ก็ทำเพื่อสถานีชาร์จขนาดเล็ก
โอ
อืม
ขนาด้ใหญ่ ก็
อืม
แล้วแต่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นชาร์จรถที
ครั่บ
เป็น fast charge
ครับผม
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นธุรกิจอีกส่วนหนึ่งที่จะต่อยอดเพิ่มขึ้นไปในปีนี้
อืม
นะซึ่งเราได้คุยกันแล้วว่าโอเคเราจะเปิด4สถานีแรกในปีนี้ให้ได้ก่อน
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นโอเคก็อีกส่วนหนึ่งถ้าทำได้ก็สามารถจะต่อไปได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้น
อืม
เรามองว่าตลาดของ รถไฟฟ้าเนี่ยมันค่อนข้างจะใหญ่นะครับแล้วโอกาสที่จะเดินต่อไปในอนาคตเนี่ยมันมีความเป็นไปได้สูง
ครับผม
เรามีรถยนต์ในประเทศไทยค่อนข้างจะเยอะ
อืม
นะครับเรามีรถบรรทุกก็ค่อนข้างจะเยอะแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าเนี่ย
ครับผม
พลังงานไฟฟ้ามันจะมาจากไหน
อืม
อันนี้สิ่งที่เราต้องคิดต่อไปว่าถ้ามันโตได้มันต้องช่วยกันนะ
ครับผม
ว่าพลังงานที่จะได้เอามาเพิ่มตรงนี้มันจะหาตรงไหน
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เรากำลังมองอยู่ว่าเราน่าจะมีช่องทางที่จะลงทุนทางอื่นต่อไปได้ครับ
ครับผม
เรามองยังไงบ้างครับสำหรับตัวธุรกิจหม้อแปลงไฟฟ้าเดิมที่เราทำอยู่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีตัว add ในเรื่องของโซลาร์เซลล์ด้วยรวมทั้ง Wallbox EV Charger ด้วยเนี่ยสัดส่วนรายได้ในปีนี้มันจะมีการปรับเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับพี่
คือเราขอเราค่อนข้างจะ conservative
ครับ
เราขอว่าโอเคเราน่าจะทำได้ครับขอแค่เพิ่มขึ้นประมาณสัก 10% ของยอดขาย
ครับผม
นะครับปีที่แล้วเราทำ 1,185 ล้าน
อืม
ใช่ไหมฮะปีนี้ขอสัก 1,200 1,300 ก็พอใจละนะฮะ
อ
อืม
ก็คิดืว่าโอเคแต่เราจะต้อง
ม
maintain ในเรื่องของกำไร
อืม
เพราะว่าถ้าเอาทำไปเยอะไปกำไรไม่ได้มันก็เหนื่อย
อืม
อื
<laughs> นะก็ทำให้ทุกคนได้มีความสุขก็คือแชร์
ม
profit ร่วมกันนะ
อืม
อืม
ถ้าไม่มีกำไรเราผู้ถือหุ้นใครไอ้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียก็มีปัญหาอีก
อืม
ใช่ไหมครับก็ทำให้มันมีกำไรดีกว่า
อืม
ครับก็มองในงั้นฮะ
ย้อนครับ ย้อนกลับมาเรื่องของหม้อแปลงสักนิดนึงครับอย่างที่พี่ภูมิพัฒน์บอกว่าวันนี้เรามีการลด cost อย่างเต็มที่แล้วแต่ว่าคุณภาพเท่าเดิมโอกาสที่มันจะลด
ครับ
cost หรือการเพิ่ม margin ได้อีกเนี่ยมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนฮะ
มีความเป็นไปได้ครับพอเราลด เรามองเรื่องคุณภาพ
อืม
แต่เราจะต้องไปเพิ่มทางด้าน productivity ด้วย
อ๋อครับ
เคยคนเคยทำอย่างสมมติตอนนี้เราทำได้30เครื่องต่อวัน
ครับ
ต่อไปเราต้องจะทำยังไงให้40ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะครับผมดูแล้วผมไปเห็นโรงงานที่ญี่ปุ่นมา
อืม
เขาทำได้70เครื่องต่อวัน
โอ
อ๋อ้
แล้วเราจะทำยังไงให้มันได้อย่างนั้น
อืม
อืมครับผม
ซึ่งมันกระบวนการวิธีคิดนะฮะอย่างวิธีคิดที่เราทำเนี่ยนะเราบอกว่าเคยเราเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเราปิดบัญชีภายในหลังจากสิ้นเดือนว่า3วันเราปิดบัญชี
อืม
ได้ ตอนนี้เราเปลี่ยนนโยบายมาเมื่อ2ปีที่แล้ว เราบอกว่าผมบอกว่าเราจะทำยังไงปิดบัญชีให้ได้ real time
อืม
พอ real time ปั๊บเห็นไหมฮะว่าพฤติกรรมของการทำงานเปลี่ยนหมดเลย
อืม
อืม
เพราะทุกคนจะต้องทำงานทำยังไงเพื่อให้มันจบวันหนึ่ง
อืม
ให้ได้ทุกวัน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 
ครับผม
แล้วคุณสามารถปิดบัญชีได้รู้อะไรทุกอย่างได้ เรามององค์กรเล็กๆไม่ต้องอะไรอย่างร้านกาแฟที่เราทำเนี่ยเราทำคนแค่2คน
ครับ
นะครับแต่เราใช้ เหมือนกับเซเว่น
อืม
เราใช้ระบบ
อืม
IT เข้ามาช่วยทั้งหมดเลยกล้องเครื่องทุกอย่างพร้อมหมด
อืม
IT
อืม
เราก็ปิดได้ทุกวันเรารู้ว่าเราขายได้เท่าไหร่เราทำอะไรตัดสต็อกได้เท่าไหร่ได้ทุกวัน
อืม
แต่องค์กรใหญ่ๆอย่างเราเนี่ยเรามี part ตั้งโอ้โหเป็น 3,000 กว่าชิ้น 4,000
อืมอืม
อืม
ชิ้นเนี่ยเราจะทำยังไง ใช่ไหมฮะเพื่อให้มันจบให้ได้
ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้ามันทำได้ปุ๊บ ผมว่ามันลดต้นทุนไปเยอะเลย
อืม
เพราะฉะนั้นกระบวนการที่ทำเนี่ย
อืม
เราได้ทำมาปลูกรากฐานมาในเรื่องของ IT
ครับผม
มาค่อนข้างจะยาวนะครับจะเห็นว่าโอเคในช่วงโควิดเนี่ยที่ผ่านมาเราไม่กระทบเลย
อืม อืม
นะเพราะเราเอาข้อมูลทุกอย่างเนี่ยขึ้นไว้บนคลาวด์หมดเรียบร้อยแล้ว
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เราบอกว่าแค่กระบวนการที่เราจะปิดบัญชีเนี่ยก็สามารถทำงานตรงไหนก็ได้แค่ประเด็นเดียวเองว่าเราเปลี่ยนวิธีการทำงานพวกมันก็สามารถลดต้นทุนได้ละ
อืม
นะฮะนี่คือของ QTC นะผมเชื่อว่าไตรมาสแรกเราผ่านไปแล้วนะอยากให้ทางคุณวิพัฒน์ช่วยสรุปที่ว่าไตรมาสแรกนี้เป็นอย่างไรแล้วก็ overall ทั้งปีเนี่ยของ QTC จะเติบโตกี่เปอร์เซ็นต์ในเชิงของรายได้ครับผม
ก็อย่างที่เรียนไปแล้วนะครับเราขอสัก 10-20% นะฮะ
อืม
ครับผม
กับส่วน ที่บอกว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยโอเคก็คง เป็นไปตามนัดเพราะเรามี backlog ที่เหลือมาค่อนข้างจะเยอะ
อืม
นะครับที่เริ่มปีนี้เรามี backlog ติดมาเกือบ 400-500 ล้าน
อืม
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็คิดว่าเราต้องทำปีนี้ อีกไม่เท่าไหร่
อืม
นะครับแต่ถ้าหากเราโชคดีนะครับทุกอย่างของ โควิดเนี่ยลงหายไปหมด สงคราม
คลี่คลาย
<laughs> คลี่คลายผมคิดว่าโอเค ทุกอย่างน่าจะกลับมาแต่คงไม่หวือหวาแต่โอเคก็มีคนที่จะเริ่มต้นลงทุนเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะ EV
อืม อืม
เป็นการลงทุนครั้งใหญ่ ของประเทศนะครับที่ว่าพลังงานอะไรพวกนี้ต้องการใช้เยอะ
อืม
นะอย่างตอนนี้เราก็ยังน้อยอยู่
อืม
อาจจะพูดตรงนะถ้ามี EV เข้ามาอาจจะไม่พอใช้ด้วยซ้ำไป
อืม
นะครับสำหรับพลังงานเพราะฉะนั้นมันมีความต้องการตรงนี้ซึ่งคิดว่าธุรกิจหม้อแปลงคงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรยังอยู่ได้อีกหลายปีแต่ต้องยืนให้ได้แบบยั่งยืนเพราะอะไรก็ตามเนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดละ
ครับ
นะฮะทุกคนจะเน้นเรื่องคุณภาพ และก็ราคาต้องดีด้วยนะครับ
ครับผมนะนี่คือ QTC นะผมเชื่อว่านักลงทุนแล้วก็ผู้ถือหุ้นของ QTC คงจะได้รับ ข้อมูลข่าวสารต้องบอกเลยว่านะทั้งไลฟ์สไตล์ส่วนตัว
ครับ อืม
นะครับทั้งกิจการนะจากคุณภูริพัฒน์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรียกว่าผมทั้งคุณเจนเองนะเราทั้งสองคนนะทั้งคุณภูริพัฒน์ด้วยต้องขอตัว
ครับ ครับ
ลาไปก่อนนะครับผม
ครับผมและอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับทั้งฝั่งหุ้น Insight ครับ
ครับผมแล้วก็ทาง ShakeHoon นะครับที่สำคัญ EP นี้เราต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะฮะเรียกว่านั่นคือตัวของ PTG Energy ที่ support ตรงจุดนี้ครับผม
ครับแล้วก็ตัวสบายเทคด้วยครับผมแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครั้งนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ